เจอกันอีกแล้วครับกับแถว2ส่องเกมประจำวันศุกร์ที่ 4 เมษายน วันนี้ฟุตบอลต้องบอกว่าค่อนข้างจะเยอะพอสมควรครับวันศุกร์แบบนี้ครับศุกร์หรรษาแบบนี้ครับ ตัวผมคัดสรรมาให้ทุกคน วันนี้ครับ 5 คู่เน้นๆครับอาจจะน้อยไปหน่อยครับวันนี้แต่ต้องบอกเลยครับ แต่ละคู่ต้องบอกว่าน่าติดตามเหลือเกินครับ ก่อนอื่นเลยเราไปสรุปผลงานของเมื่อวานครับ คู่แรกของเมื่อวานครับ CF อาคูเจอกับ CS คาอีโอวาคู่นี้ให้รองคาอีโอวาทีมเยือนครับ สุดท้ายเสมอ 1-1 กินไปครึ่งหนึ่งครับ คู่ที่ 2 ครับเบซิงตัสเจอกับการ์ดเทปคู่นี้ให้ต่อเบซิงตัสเจ้าบ้านครึ่งควบลูกครับ โอ้โห เบซิงตัสนำก่อน 1-0 ครับ แล้วมาโดนใบแดงครับ หลังจากโดนใบแดงปุ๊บ เบซิงตัสโดนกาสเทปยิง 3 ลูกแล้วทำให้แพ้ไป 1 ประตูต่อ 3 เสียครับ คู่ที่ 3 บาเซลเจอกับการ์ดฮอปเปอร์ครับ คู่นี้ให้ต่อบาเซลราคา 1 ลูกนำก่อน 2-0 ครับ ตั้งแต่ครึ่งแรกครับบาเซลครึ่งหลังมา โดนลูกจุดโทษครับ โอ้โห การ์ดฮอปเปอร์ไล่มา 2-1 หลังจากนั้นก็เงียบกริบไม่ยิงเลยครับ เจ้าไปครับ คู่ที่ 4 ลูเซนเจอกับเซาเกาเลนคู่นี้ครับ ให้ต่อลูเซนเจ้าบ้านสุดท้ายเสมอ 1-1 เสียครึ่งครับ คู่นี้ต่อปอปาโอ้โหลูเซนมีโอกาสเยอะกว่าแต่ทำไม่ได้ครับ คู่นี้ครับคู่ที่ 5 ครับเชลซีเจอกับสเปอร์ครับให้ไปราคาสกอร์สูงครับโอ้โห สุดท้ายจบแค่ 1-0 ครับคู่นี้ต้องบอกว่าไม่ยอมยิงกันครับ คู่ที่ 6 คู่สุดท้ายสปอร์ติ้งลิสบอนเจอกับลีโออาร์คู่นี้ให้ไปสูงครับครึ่งแรก 2-0 ครับแต่ครึ่งหลังเงียบกริบโอ้โหเสียไปครับโอ้โหครึ่งหลังไม่ยิงกันเฉยเลยครับคู่สปอร์ติ้งลิสบอนกับลีโออาร์เมื่อวานต้องบอกว่าผลงานก็อย่างที่เห็นครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับวันนี้ตัวผมยังไงก็ต้องแก้ตัวอยู่แล้วครับ วันนี้ครับเอาแก้ขัดไปก่อนครับ 5 คู่นี้เน้นๆครับ ไม่ต้องเอาไปเยอะอะไรครับ วันนี้ต้องเอาคืนให้ได้ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างฮีลวีนพบกับวิลเลียมทเวคู่นี้เป็นฟุตบอลเอลีดิวิซีลีกของเนเธอร์แลนด์ครับ คู่นี้เตะกันเวลาตี 1ตรงตามเวลาบ้านเราฮีลวีนเจ้าบ้านนัดล่าสุดของพวกเขาไปแพ้ให้กับอูเทค2ประตูต่อ0ทำให้ตอนนี้พวกเขาอันดับ 11 ของตารางคะแนน 27 นัดที่ผ่านมา 31 คะแนนฝั่งทีมเยือนอย่างวิลเลียมทเวกันบ้าง นัดล่าสุดของพวกเขาเปิดบ้านแพ้ให้กับอาร์เมเล่ซิตี้ไป0ประตูต่อ 2 ตอนนี้อันดับ 16 ของตารางคะแนนครับ 27 นัดที่ผ่านมามี 24 คะแนนเท่านั้นเอง คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นฮีโรวีนครับที่ชนะวิลเลียมทเวไปได้ 2 ประตูต่อ 1 ราคาวันนี้เปิดมาเป็นฮีโรวีนเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งควบลูกราคาสูงต่ำกำแพงของคู่นี้เปิดมาที่ 2 ลูกครึ่งครับต้องยิงกัน 3 ลูกถึงจะได้กินเต็มครับกับราคาสกอร์สูงราคานี้ ทั้ง 2 ทีมต้องบอกว่าฟอร์มโดยรวมช่วงหลัง ต้องบอกว่าแย่พอๆกันครับแต่ฝั่งฮีโรวีนเจ้าบ้านจะดีหน่อยครับที่มีเสมอกับชนะอยู่บ้างครับ ฝั่งทีมเยือนอย่างวิลเลียมทเวต้องบอกว่าหนักหน่วงเหลือเกินนะครับ5นัดล่าสุดของพวกเขาแพ้ให้กับคู่แข่งทั้งหมดเลยครับฟอร์มโดยรวมเจ้าบ้านยังพอดูดีหน่อยครับแต่นัดที่ผ่านมาแพ้มาด้วยกันทั้งคู่ฮีโรวีนตอนนี้ต้องบอกว่าพวกเขามีลุ้นอะไรไหมก็ไม่ได้มีลุ้นอะไรแล้วครับใน ฟุตบอลยุโรปครับพื้นที่ฟุตบอลยุโรปก็ไม่ได้ใกล้เคียงครับคะแนนของพวกเขาคะแนนห่างจากโซนตกชั้นก็เยอะพอสมควรครับไม่ได้ดิ้นรนหนีตกชั้นอะไรขนาดนั้นครับต่างจากวิลเลียมทเวที่ตอนนี้ครับยังอยู่ในโซนตกชั้นนะครับโอ้โหห่างจาก อันดับ15อย่างสปาร์ตารอตเตอร์ดัมถึง4คะแนนครับโซนที่ปลอดภัยจากโซนตกชั้นนะครับราคาเปิดมาแรกๆครับเป็นฮีโรวีนเจ้าบ้านต่อครึ่งควบลูกครับโอ้โหตอนนี้ครับราคาไหลแรงจริงๆครับไหลขึ้นไป1ลูกเลยครับต้องบอกว่าโอ้โหราคาไปไกลจริงๆครับทำไมฮีโรวีนถึงไหลขึ้นขนาดนี้ครับไม่รู้ครับว่าเหมือนจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่าครับราคาทำไมไหลแรงขนาดนี้ครับ คู่นี้ถ้ามองโดยรวมมองตามฟอร์มแล้ววิเคราะห์ตามฟอร์มแล้วยังไงก็ต้องเจ้าบ้านฮีโรวีนอยู่แล้วครับมอง พวกเขาครับน่าจะเก็บ3แต้มได้สบายๆครับวิลเลียมทเวช่วงหลังเจอกับใครก็แพ้ตลอดไม่น่าจะไหวครับนัดนี้ครับถึงฮีโรวีนจะฟอร์มไม่ค่อยดีครับแต่พวกเขา ก็ต้องบอกว่าในบ้านยังพอมีทีเด็ดทีขาดครับที่จะเก็บ3คะแนนไปได้คู่นี้ผมมองแล้วถ้าฮีโรวีนวันนี้ใช้โอกาสไม่เปลือง น่าจะเก็บ3คะแนนได้สบายๆครับเพราะวิลเลียมทเวก็ไม่ได้มีอะไรครับหนักไปทางแพ้ครับช่วงหลังครับเจอกับใครก็แพ้อย่างนี้ก็ต้องอยู่เจ้าบ้านไปเลยครับอยู่เจ้าบ้านดีกว่าครับน่าจะมีกำไรครับน่าจะดูดีกว่าเยอะครับดูดีกว่าวิลเลียมทเวทีมเยือนเยอะครับคู่นี้ยืนพื้นครับต่อฮีโรวีนเจ้าบ้านที่ราคาครึ่งควบลูกครับ ไปกันต่อคู่ที่2ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างปารีส FC พบกับแกลร์มงต์ฟุตคู่นี้เป็นลีกเดอร์ของฝรั่งเศสครับหรือลีกรองของฝรั่งเศสครับเตะกันเวลา 1:00 ตรงตามเวลาบ้านเราปารีส FC นัดล่าสุดของพวกเขาเปิดบ้านชนะกองไป4-2ทำให้ตอนนี้พวกเขาอันดับ3ของตารางคะแนนครับ28นัดที่ผ่านมามี55คะแนนฝั่งทีมเยือนอย่างแกลร์กมงต์ฟุตกันบ้างนัดล่าสุดของพวกเขาเสมอกับอาเมียงมัน1-1ตอนนี้อันดับ17ของตารางคะแนน28นัดที่ผ่านมา27คะแนน คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดครับเป็นปารีสที่บุกไปชนะแกลร์กมงต์ฟุตได้1-0ราคาของคู่นี้เปิดมาเป็นปารีสเจ้าบ้านต่อที่ราคา1ลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครึ่งครับปารีสต้องบอกว่าฟอร์มช่วงหลังถือว่าโอเคครับอาจจะมีสะดุดแพ้บ้างครับแต่เป็นการแพ้ ที่เล่นเป็นทีมเยือนครับออกไปเล่นเป็นทีมเยือนครับแต่ฟอร์มในบ้านต้องบอกว่าสุดๆเหลือเกินครับช่วงหลังของปารีสครับเล่นในบ้าน6นัดล่าสุดชนะคู่แข่งได้ทั้ง6นัดเลยครับต้องบอกว่าเล่นในบ้านของพวกเขาครับกินราคาตลอดเลยครับ6นัดล่าสุดของพวกเขาถือว่าเป็นสถิติที่สวยงามของพวกเขาครับฝั่งแกลร์กมงต์ฟุตต้องบอกว่าหลังๆมานี่โอ้โหไม่รู้จักคำว่าชนะเลยครับ มีแต่แพ้กับเสมอครับ10นัดล่าสุดของพวกเขาแล้วครับที่ตอนนี้ครับ ไม่ชนะใครเลยครับ10นัดติดต่อกันนะครับโอ้โหและตอนนี้ครับสุ่มเสี่ยงเหลือเกินที่จะตกชั้นครับแกลร์กมงต์ฟุตครับคะแนนครับห่างจากโซน ที่ปลอดภัยครับจากอันดับ15ครับตอนนี้ครับอยู่ถึง5คะแนนครับโอ้โหต้องบอกว่าหนักหน่วงเหลือเกินนะครับวันนี้จำเป็นต้องมีแต้มให้ได้แต่มองแล้วน่าจะเหนื่อยพอสมควรครับเพราะปารีสเจ้าบ้าน กำลังลุ้นเลื่อนชั้นครับเพราะตอนนี้คะแนนห่างจากที่1ที่2อยู่แค่1คะแนนและ3คะแนนตามลำดับครับโอ้โหตามหลังลอริยงและเม็ดนะครับปารีสวันนี้ถ้าว่าเขา3คะแนนก็โอกาสมีค่อนข้างสูงครับที่จบฤดูกาลนี้พวกเขาจะขึ้นมาโลดแล่นในลีกเอิงครับหรือลีกสูงสุดของฝรั่งเศสนั่นเองครับคู่นี้มองแล้วเจ้าบ้านปารีสค่อนข้างจะเหนือกว่าจริงๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นฟอร์มการเล่นครับฟอร์มการเล่นในบ้านของพวกเขาครับและก็ราคาเปิดมาก็ไม่ได้สูงอะไรขนาดนั้นนะครับยิง1ลูกเจ้าครับชนะ2ลูกกินเต็มครับแล้วอย่างที่ผมบอกครับ6นัดล่าสุดของพวกเขาเล่นในบ้านกินราคาทุกนัดเลยครับคู่นี้ผมมองแล้วปารีสเหนือกว่าเห็นเหนือกว่าเยอะครับขึ้นอยู่ที่ปารีสครับวันนี้จะคมพอหรือเปล่าถ้านัดนี้ครับพวกเขาเล่นเหมือนนัดที่ผ่านมาครับยิงประตู เหมือนนัดที่ผ่านมาวันนี้พวกเขายังไงก็ผ่านสบายๆครับ3แต้มคงไม่หลุดลอยไปไหนคู่นี้ยืนพื้นครับต่อปารีสเจ้าบ้านที่ราคา1ลูกครับรอลุ้นเม็ด2กันยาวๆครับ ไปกันต่อคู่ที่3ของวันนี้ครับเราข้ามไปที่เยอรมันครับเป็นการเจอกันระหว่างเอาบวกพบกับบาเยิร์นมิวนิคคู่นี้บุนเดสลีกาเยอรมันเตะกันเวลา ตี 1:30 ตามเวลาบ้านเราครับเอาบวกเจ้าบ้านนัดล่าสุดของพวกเขาบุกไปเสมอกับโฮฟเฟนไฮม์1-1ทำให้ตอนนี้พวกเขาอันดับ8ของตารางคะแนนครับ27นัดที่ผ่านมามี39คะแนนฝั่งบาเยิร์นทีมเยือนกันบ้างครับนัดล่าสุดของพวกเขาเปิดบ้านเฉือนชนะซังเปาลีไป3-2ตอนนี้จ่าฝูงของตารางคะแนนครับ27นัดที่ผ่านมา65คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นบาเยิร์นครับที่เปิดบ้านถล่มเอาบวกไป3-0คู่นี้ราคาเปิดมาเป็นบาเยิร์นมิวนิคทีมเยือนครับต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งราคาสูงต่ำกำแพงของคู่นี้อยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3ครับเอาบวกเจ้าบ้านต้องบอกว่าฟอร์มช่วงหลังถือว่าดูดีครับพวกเขา ไม่แพ้ใครมาแล้วครับตอนนี้ 7 นัดติดต่อกันครับต้องบอกว่ากำลังอยู่ในช่วงที่ดีเลยครับฟอร์มการเล่นของพวกเขาครับเอาบวก คะแนนก็ต้องบอกว่าค่อยๆขยับขึ้นมาเรื่อยๆครับอันดับในตารางคะแนนก็ ขึ้นมาเรื่อยๆครับถามว่ามีลุ้นอะไรไหมก็ยังมีลุ้นครับในพื้นที่ฟุตบอลยุโรปฤดูกาลหน้าครับเพราะพวกเขาห่างจากอันดับ 4 อย่างไมล์05อยู่แค่ 6 คะแนนเท่านั้นเองครับยังพอมีโอกาสที่จะ ไล่ล่าพื้นที่ตรงนี้ครับถ้าไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกจริงๆไปยูโรป้าก็ยังดีครับทีมระดับเอาบวกถ้าได้ไปฟุตบอลยุโรปก็โอ้โหแฟนบอลก็แฮปปี้ครับไม่ต้องคิดอะไรมากครับฝั่งบาเยิร์นครับพวกเขาครับ ต้องบอกว่าฟอร์มของพวกเขาก็มาตรฐานนะครับ หนักไปทางชนะครับชนะบ่อยเหลือเกินบาเยิร์นครับแต่หลังๆมานี่อาจจะมีแพ้บ้างมีเสมอบ้างครับโอ้โหฟุตบอลมันเข้าท้ายฤดูกาลแล้วมันก็มีให้เห็นกันบ้างครับไม่ว่าจะเป็นทีมเล็กทีมใหญ่ครับตอนนี้พวกเขายังจ่าฝูงและห่างจากเลเวอร์คูเซ่นอันดับ2อยู่ถึง6แต้มครับวันนี้พวกเขา ถ้าได้3แต้มโอ้โหก็กดดันไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับที่จะลงเตะที่หลังพวกเขาครับแต่ผมมองแล้วครับเอาบวกวันนี้เจ้าบ้านไม่ยอมแน่นอนครับฟอร์มก็ดีเหมือนกันครับ บาเยิร์นหลังๆมาเนี่ยครับเราจะเห็นได้ชัดเลยครับ มีสะดุดเสมอมีสะดุดแพ้ครับแล้วยิง ใครไม่ค่อยขาดครับอย่างนัดที่ผ่านมาต่อ2ลูกครึ่งครับแต่ทำได้แค่ชนะคู่แข่งเม็ดเดียวแล้วก็ต้องบอกว่ามายิงช่วงท้ายเกมด้วยครับโอ้โหคู่นี้ผมมองแล้ว บาเยิร์นอาจจะชนะครับแต่ผมมองไม่น่าจะได้ชนะเกินแต้มต่อครับ2ลูกโอ้โหผมมองครับเอาบวกก็มีทีเด็ดเหมือนกันช่วงหลังก็เล่นดีไม่กลัวใครแล้วครับคู่นี้ผมมองว่าเอาบวกน่าจะยันอยู่ครับพวกเขาหวังครับอย่างน้อยๆ1แต้มครับถ้าได้3คะแนนก็ดีครับแต่ถ้าเจอกับบาเยิร์นแบบนี้ก็ ไม่แพ้ก็โอเคแล้วครับเสมอได้ก็โอเคแล้วครับคู่นี้ผมมองแล้วเอาบวกกำลังดีครับบาเยิร์นช่วงหลังยิงใครไม่ค่อยขาดผมมองคู่นี้ครับไม่น่าจะยิงกันขาดครับอยู่บอลรองอย่างเอาบวกตัวผมมองว่าน่าจะมีกำไรครับคู่นี้ยืนพื้นไปเลยครับรองเอาบวกเจ้าบ้านที่ราคาลูกควบลูกครึ่ง เรามาถึงคู่ที่ 4 ของวันนี้นะครับข้ามมาที่อิตาลีเลยครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างเจนัวพบกับอูดิเนเซ่คู่นี้ กัลโช่ซีรีอาอิตาลีครับ ตี 1:45 ตามเวลาบ้านเราครับเจนัวเจ้าบ้านนัดล่าสุดของพวกเขาไปแพ้ให้กับยูเวนตุส1-0 ตอนนี้พวกเขาอันดับ 12 ของตารางคะแนน 30 นัดที่ผ่านมา 35 คะแนนฝั่งอูดิเนเซ่ทีมเยือนกันบ้างครับนัดล่าสุดของพวกเขาไปแพ้ให้กับอินเตอร์มิลาน2-1 ตอนนี้อันดับ 10 ของตารางคะแนนครับ 30 นัดที่ผ่านมา 40 คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุด เป็นเจนัวครับที่ชนะอูดิเนเซ่ไปได้2-0 ราคาวันนี้เปิดมาเป็นเจนัวเจ้าบ้านต่อที่ราคาปอปาราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกถ้วนๆครับ2ลูกพอดีเป๊ะครับ เจนัวครับต้องบอกว่า นัดที่ผ่านมาน่าเสียดายจริงๆครับโอ้โหไปแพ้กับยูเวนตุสแค่เม็ดเดียวเท่านั้นเองครับต้องบอกว่าฟอร์มโดยรวมก็ไม่ได้ดีอะไรครับมีแพ้ชนะเสมอปะปนกันไปครับก็ทีมก็ขนาดนี้ประมาณนี้ก็ ประมาณนี้ครับแต่พวกเขา เป้าหมายของพวกเขาคือการอยู่รอดปลอดภัยครับไม่ต้องไปดิ้นรนหนีตกชั้นครับคือเป้าหมายของพวกเขาครับและฤดูกาลนี้ผมมองว่าเขาก็น่าจะทำได้สำเร็จครับเพราะตอนนี้35แต้มแล้วครับห่างจากโซนตกชั้นโอ้โหเยอะแล้วครับไม่จำเป็นต้องไปดิ้นรนอะไรครับฤดูกาลนี้ของพวกเขาก็พยายามประคับประคองตัวเองครับจบอันดับให้มันสูงๆให้ได้ครับตั้งแต่ปาทริกเวล่าครับเข้ามาคุมทีมก็ทำให้เกมรับของพวกเขาดูเหนียวแน่นขึ้นครับเจนัวครับแต่ก็ต้องบอกว่าเกมรุกของพวกเขายังเป็นปัญหาอยู่เช่นเคยครับคือ รับดีก็จริงครับแต่ลูกก็ยิงไม่ค่อยได้ครับฝั่งอูดิเนเซ่ครับต้องบอกว่าเหมือนจะแรงขึ้นมาครับแต่2นัดล่าสุดไปแพ้ให้กับคู่แข่งเฉยเลยครับ อย่างนัดก่อนก็แพ้คาบ้านให้กับเวโรนาครับทีมที่กำลังหนีตกชั้นครับแต่นัดล่าสุดครับคืนฟอร์มมาหน่อยครับแต่ก็ยังแพ้อยู่ดีครับแพ้กับอินเตอร์มิลานไป 2-1 ครับก็ต้องบอกว่าพวกเขาเกือบตามตีเสมอได้เหมือนกันครับวันนี้ผมมองแล้วบอลค่อนข้างจะสูสีกันครับอันดับในตารางคะแนนก็ใกล้เคียงกันคะแนนก็ใกล้กันครับ ไม่น่าจะกินกันลงครับผมมองนะคู่นี้ครับ ถ้าให้เลือกก็ขออยู่บอลรองอย่างอูดิเนเซ่ดีกว่ามองแล้วน่าจะได้ลุ้นกว่าได้จะได้กำไรกว่าครับเพราะอย่างที่ตัวผมบอกไปครับเจนัวครับเกมรับดีครับแต่เกมรุกครับยังฝืดอยู่ครับยิงใครไม่ค่อยเป็นครับอูดิเนเซ่ครับก็ต้องบอกว่า ถ้าพวกเขาไม่เสียประตูง่ายๆครับเหมือนนัดที่ผ่านมาวันนี้พวกเขาก็น่าจะมีแต้มกลับบ้านของตัวเองครับอย่างน้อยๆ1แต้มก็โอเคแล้วครับสำหรับอูดิเนเซ่ในการเล่นเป็นทีมเยือนคู่นี้ผมมองแล้วใกล้เคียงกันเหลือเกินไม่น่าจะกินกันลงไม่น่าจะยิงกันขาดอยู่บอลลอง น่าจะมีกำไรครับคู่นี้ยืนพื้นครับ รองอูดิเนเซ่ทีมเยือนที่ราคาปอปาตากลมๆครับมองแล้วน่าจะสบายสบายครับสำหรับอูดิเนเซ่วันนี้ เราไปกันต่อคู่ที่ 5 ของวันนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างนีซพบกับน็องต์คู่นี้ลีกเอิงของฝรั่งเศสครับ ตี 1:45 ตามเวลาบ้านเราครับนีซเจ้าบ้านนัดล่าสุดของพวกเขาน่าเสียดายครับบุกไปแพ้ให้กับโมนาโก2-1ครับนำก่อนครับแต่เหลือ10คนครับโอ้โหทำให้โมนาโกกลับมาชนะได้ครับตอนนี้พวกเขาอันดับ4ของตารางคะแนน27นัดที่ผ่านมาพวกเขามี47คะแนนฝั่งน็องต์ทีมเยือนกันบ้างครับนัดล่าสุดของพวกเขาไปแพ้ให้กับเลออาฟ3-2ทำให้ตอนนี้พวกเขาอันดับ13ของตารางคะแนนครับ27นัดที่ผ่านมา27คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเสมอกันไปที่บ้านของน็องต์ครับ1-1ราคาวันนี้เปิดมาเป็นนี้เจ้าบ้านต่อที่ราคา1ลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3ครับนิดอย่างที่บอกครับนัดที่ผ่านมาครับโอ้โหน่าเสียดายจริงๆครับนำก่อนครับแต่ เหลือ10คนครับแล้วไปแพ้ให้กับโมนาโกเป็นทีมที่ลุ้นครับพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยกันทั้ง2ทีมครับแพ้ให้กับทีมที่แย่งโควต้าฟุตบอลยุโรปให้ ให้เขาแบบโดยตรงครับโอ้มันต้องบอกว่าเสียหายพอสมควรครับทั้งไปทั้งกลับเลยครับทั้งขึ้นทั้งล่องเลยครับนีซโอ้โหนัดที่ผ่านมาครับถ้าวันนั้นพวกเขามีแต้มได้โอ้โหก็ พวกเขาก็ไม่ตกมาอยู่อันดับ4ครับก็ยังคงอยู่อันดับ3ของตารางคะแนนครับพอโมนาโกชนะได้นะที่ผ่านมาโอ้โหโมนาโกแซงพวกเขาไปเลยครับอยู่อันดับ2เฉยเลยครับโมนาโกตอนนี้ครับ พวกเขายังมีลุ้นครับนี้เจ้าบ้านต้องบอกว่า1 2 3ครับไปเลยครับในแชมเปี้ยนลีก4ไปเพย์ออฟครับอันดับ4ก็พวกเขาไม่อยากเพย์ออฟหรอกครับอยากไปแบบอัตโนมัติเลยก็ต้องติด1ใน3ครับแล้วคะแนนก็ ห่างกันไม่เยอะเลยครับโซนเนี่ยครับมันไม่ได้มีแค่โมนาโกมาร์เซยนี้มันยังมีทีมข้างล่างของพวกเขาอีกอย่างลิวสตาร์บุกลียงเนี่ยครับคะแนนยังโอ้โหห่างกันไม่ถึง5คะแนนครับต้องบอกว่ามันมีโอกาสพลิกกันทุกสัปดาห์ครับถ้าทีมไหนทีมหนึ่งเกิดพลาดท่าครับก็ต้องว่าอันดับเปลี่ยนเลยครับแล้วนีซวันนี้ครับเจอกับน็องต์ที่กำลังดิ้นรนหนีตกชั้นนะครับพวกเขาโอ้โหห่างจากโซนตกชั้นแค่3คะแนนเท่านั้นเองวันนี้ก็อยากมีแต้มเหมือนกันครับแต่บอกเลยครับไม่น่าจะไหวครับโอ้โห น็องต์เล่นเป็นทีมเยือนครับอย่างนัดที่ผ่านมาก็ไปแพ้ให้กับเลออาฟทีมที่อยู่ในโซนหนีตกชั้นเหมือนกันนะครับ คงไม่รอดนะครับเล่นเป็นทีมเยือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่น็องต์นะครับโอ้โห ดูสถิติย้อนหลังมาเวลาเจอกับทีมใหญ่ พวกเขามักจะโดนถล่มอยู่ตลอดครับในการเล่นเป็นทีมเยือนครับวันนี้ไม่รอดจริงๆครับเป้าหมายมันต่างกันเยอะพอสมควรครับเดิมพันของนีซมันค่อนข้างจะสูงครับแชมเปี้ยนลีกผมมองแล้ววันนี้พวกเขาครับคงมีบทเรียนอย่างนัดที่ผ่านมาครับนำคู่แข่งก่อน 1-0 แล้วพลาดท่าเหลือ10คนนะครับทำให้กลับมาแพ้วันนี้พวกเขาต้องเม้มต้องเน้นเต็มที่ครับ ยิง2เม็ด3เม็ดถ้ายิงได้ก็จำเป็นต้องยิงนะครับเพื่อความอุ่นใจเพื่อความสบายใจครับเผื่อมาโดนใบเหลืองแดงโดนไล่ออกอีกครับคู่นี้ผมมองแล้วนี่เจ้าบ้านค่อนข้างจะเหนือกว่าพอสมควรน็องต์ทีมเยือนเล่นไม่ค่อยดีครับเวลาเล่นเป็นทีมเยือนครับคู่นี้ยังไงนี้เจ้าบ้านน่าจะเก็บ3คะแนนไปได้สบายครับลุ้นเม็ด2กันยาวๆครับคู่นี้ยืนพื้นตอนนี้เจ้าบ้านที่ราคา1ลูกครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ต้องบอกว่า5คู่จบลงไปแล้ววันนี้ค่อนข้างจะน้อยหน่อยครับค่อยไปหนักวันพรุ่งนี้ครับเสาร์อาทิตย์ครับโอ้โห ไม่ต้องกลัวครับวันฟุตบอลแห่งชาติเดี๋ยวผมจัดให้จุกๆแน่นอนครับเอาวันนี้5คู่เบาๆไปก่อนคู่แรกฮีโรวีนเจอกับวิลเลียมทเวคู่นี้ให้ต่อฮีโรวีนเจ้าบ้านขึ้นควบลูกคู่ที่2ปารีสเอฟซีเจอกับแกลร์กมงต์ฟุตคู่นี้ต่อปารีสเอฟซีเจ้าบ้าน1ลูกคู่ที่3เอาบวกเจอกับบาเยิร์นคู่นี้รองเอาบวกเจ้าบ้านลูกควบลูกครึ่งคู่ที่4ครับเจนัวเจอกับอูดิเนเซ่คู่นี้รองอูดิเนเซ่ปอปาครับคู่ที่5นี้เจอกับน็องต์คู่นี้ให้ต่อนี้เจ้าบ้านที่ราคา1ลูกครับส่วนวันนี้ตัวเน้นตัวหนักตัว3ดาวจัดไปที่ปารีสเอฟซีครับเจอกับแกลร์กมงต์ฟุตให้ต่อปารีส FC เจ้าบ้านที่ราคา 1 ลูกได้เลยครับ ถ้าใครอยากได้น้ำล้นๆก็อยากวัดไปเลยก็ราคาลูกควบลูกครึ่งได้ครับ วันนี้ตัวผมรักที่สุด ชอบที่สุดตัว 3 ดาววันนี้ปารีส FC มีกำไรแน่นอนครับ ก่อนจากกันวันนี้ครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนครับให้กับตัวผมและทีมงานด้วยการกด Like กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับ วันนี้ค่ำคืนนี้ขอให้เป็นวันที่ดีค่ำคืนที่ดีของทุกคนแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับแถว2ส่องเกมสวัสดีครับ